นิทานอีสปตอน ลิงกับนกขมิ้น มีนกขมิ้นตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าทำรังอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยเลือกเอาตรงง่ามไม้สูงๆ คุ้มแดด คุ้มฝน และค่อนข้างปลอดภัยจากอันตรายที่จะมาจากสัตว์ร้ายอื่นๆ และอยู่บนรังอย่างสงบสุขเรื่อยมา คราวหนึ่ง เกิดฝนตกชุกติดต่อกันมาหลายวัน จนน้ำฉ่ำฟ้าชุ่มแผ่นดิน ไม่ว่าฝนจะตกมาหนักหนาขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เจ้านกขมิ้นเดือดร้อนอะไรเลย เพราะรังของมันคุ้มครองป้องกันลมและฝนได้เป็นอย่างดี และที่ใกล้ๆรังของนกขมิ้นนั้น มีลิงตัวหนึ่ง นั่งหลบฝนอยู่ แต่ก็หลบไม่พ้น มันเปียกปอนไปทั้งตัว นั่งสั่นงันงก จนนกขมิ้นอดสงสารไม่ได้ จึงร้องถามไปว่า พี่ลิงจ๋า พี่ลิงจ๋า ที่มีลักษณะเหมือนอย่างมนุษย์ แต่ทำไมจึงไม่สร้างบ้านอยู่อย่างมนุษย์ล่ะจ๊ะ มาทนตากฝนอยู่ทำไม ลิงตอบนกขมิ้นน้อยว่า เมื่อก่อนนี้เนี่ย ฉันก็อาศัยอยู่ในถ้ำอะนะ ซึ่งมีทั้งอาหารและน้ำอยู่รอบๆอ่ะ บริเวณถ้ำนั้นก็อุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้เนี่ยได้มีลิงแม่ลูกอ่อนหลายตัวมาอาศัยอยู่ ฉันสงสารแม่ลูกอ่อนเหล่านั้น จึงไม่อยากแย่งอาหาร ฉันก็ต้องออกมาหาที่อยู่ใหม่ แต่ยังไม่ได้หาทำเลที่อาศัยที่ดีขึ้นเลยเนี่ย ฝนก็ยังมาตกหนักหลายวัน แต่ถ้าฝนหยุดแล้วล่ะก็ ฉันอยากจะทำที่อยู่ใกล้ๆกับเจ้าได้ไหมล่ะ นกขมิ้นตอบว่า ได้สิจ้าพี่ลิง เพราะฉันก็อยู่ตัวคนเดียว จะได้มีเพื่อน พ่อกับแม่ของฉันก็ตายไปหมดแล้ว ลิงดีใจและลงมือทำที่อยู่อาศัยใกล้กับรังนกขมิ้น จากนั้นลิงกับนกขมิ้นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหา หรือเมื่อมีความทุกข์ก็ร่วมปรึกษากันและแก้ไขปัญหา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีปัญญาและมีเพื่อนที่ดี สามารถแก้ปัญหาหรือทุกข์ที่เกิดขึ้นได้